CEPU Central Puerto S A พลังงานเสถียรจุดเปลี่ยนจาก Reorganize สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่หุ้นต้นน้ำ วันนี้เราจะพามาดูหุ้นในกลุ่มพลังงานจากอาร์เจนตินา ที่กำลังมีจุดเปลี่ยนสำคัญจากแผน Reorganize ธุรกิจ นี่คือ Central Puerto S A หรือ CEPU บริษัทผลิตไฟฟ้าใหญ่ของประเทศ ที่อาจกำลัง unlock value ให้ผู้ถือหุ้นครับ ภาพรวมธุรกิจ CEPU เป็นหนึ่งในบริษัทผลิตไฟฟ้าที่ใหญ่ที่สุดของอาร์เจนตินา มีธุรกิจหลักหลายสาย ตั้งแต่การผลิตไฟฟ้าจากเชื้อเพลิงทั่วไป พลังงานหมุนเวียน หรือ renewable ธุรกิจขนส่งและจำหน่ายก๊าซธรรมชาติ รวมถึงธุรกิจป่าไม้ที่ใช้เสริม supply chain รายได้รวมของบริษัทอยู่ราว เจ็ดร้อยสิบห้า ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ซึ่งถืออยู่ในระดับกลางถึงใหญ่สำหรับตลาดละตินอเมริกา ข่าวสำคัญล่าสุด ประเด็นที่ทำให้หุ้น CEPU ถูกจับตาคือ แผน Reorganize หรือ Spin-off โดยจะร่วมกับบริษัท EcoGas Investment S A เพื่อแยกสินทรัพย์บางส่วน โอนเงินสด และกิจการที่ไม่ใช่core ออกไป เป้าหมายคือทำให้ CEPU โฟกัสกับธุรกิจหลักด้านพลังงานมากขึ้น และผลของข่าวนี้ หุ้น CEPU พุ่งแรงทันทีกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์หลังประกาศ นี่จึงเป็น catalyst ที่นักลงทุนจับตาในรอบปีนี้ครับ สถานะทางการเงิน บริษัทมีฐานสินทรัพย์ค่อนข้างมั่นคง มีเงินสดในงบดุลระดับหนึ่ง และสร้างกระแสเงินสดได้สม่ำเสมอ แต่ต้องดูหนี้สินจากโครงการโรงไฟฟ้า ซึ่งยังคงอยู่ในระดับที่ต้องบริหารอย่างระมัดระวัง ธุรกิจ utility อย่าง CEPU มักจะให้ผลตอบแทนคงที่ แต่ความเสี่ยงคือนโยบายภาครัฐ ค่าเชื้อเพลิง และอัตราค่าไฟฟ้าที่ถูกควบคุม คะแนนวิเคราะห์ตาม ยี่สิบสาม หลัก หมวด คะแนน เหตุผลหลัก สรุป อุตสาหกรรม หรือธีม megatrend เจ็ดสิบ พลังงานคือโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ โมเดลธุรกิจ เจ็ดสิบห้า กระจายหลายสาย มีทั้งไฟฟ้าแก๊สและ Renewable เทคโนโลยีและนวัตกรรม ห้าสิบ ยังไม่เน้นเทคโนโลยีใหม่มากนัก ผู้บริหารหรือทีม หกสิบห้า ต้องพิสูจน์ฝีมือในการ Reorganize ธรรมาภิบาล หกสิบ โปร่งใสระดับหนึ่ง ต้องชี้แจงแผน Spin-off ชัดเจน สภาพคล่องหรือเงินสด หกสิบห้า มีเงินสดดี แต่ยังต้องดูหนี้ หนี้สินหรือ leverage หกสิบ มีภาระหนี้จากโครงการพลังงาน ความสามารถทำกำไร ห้าสิบห้า กำไรเสถียรแต่ไม่สูง การเติบโตของรายได้ หกสิบห้า โอกาสโตจาก renewable หรือโครงสร้างใหม่ กระแสเงินสดดำเนินงาน หกสิบ ดีในระดับหนึ่ง ถ้า CAPEX ไม่บาน Dilution Risk ห้าสิบ น้อยแต่ Spin Off อาจทำให้โครงสร้างทุนเปลี่ยน มูลค่าหรือ Valuation หกสิบห้า มีโอกาส Unlock Value จาก Reorganize พันธมิตรหรือเครือข่าย เจ็ดสิบ มี Connection กับรัฐและเอกชน Catalyst หกถึงสิบสอง เดือน แปดสิบ ข่าว Reorganize คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ความเสี่ยงปฏิบัติการ หกสิบ โรงไฟฟ้าใหญ่ซ่อมบำรุงสูง ความเสี่ยงกฎระเบียบ เจ็ดสิบ ถูกควบคุมโดยนโยบายรัฐ Commodity Risk หกสิบ ต้นทุนเชื้อเพลิงมีผลต่อ Margin สภาพคล่องตลาด หกสิบห้า เทรดได้มีvolume พอสมควร สัญญาณเทคนิค หกสิบห้า มี Breakout แต่ต้องดูย่อ ความผันผวนควบคุม ห้าสิบห้า สวิงขึ้นลงตามข่าวใหญ่ E S G หรือภาพลักษณ์ หกสิบ ยังไม่green ตามรูปแบบ ออปชั่นขยายธุรกิจ หกสิบห้า Renewable ยังมีโอกาสโต เส้นทางสู่กำไร สองถึงสาม ปี หกสิบ ขึ้นอยู่กับ Execution หลัง Reorganize เป้าหมายคะแนนเฉลี่ยรวม หกสิบสามจุดเจ็ด เต็ม ร้อย ระดับคุณภาพหุ้น ดาว สาม คะแนน สามทับห้า ดาว ศักยภาพการเติบโต ดาว สาม คะแนน สามทับห้า ดาว ความเสี่ยง ดาว สี่ คะแนน สี่ทับห้า ดาว ความน่าลงทุนโดยรวม ดาว สาม คะแนนครึ่ง สามจุดห้า ดาว จุดเข้า จุดออก และแนวกลยุทธ์ รายการ ช่วงราคา U S D หมายเหตุ จุดเข้าหรือ Entry Zone เจ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง แปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ถ้าราคาย่อลงแนวรับ ถือว่าน่าสะสม จุด cut loss หรือจุดแข็งตัว หกถึงเจ็ด ดอลลาร์ ถ้าหลุดแนวรับหรือข่าว Reorganize ล้มเหลว จุดระวังเข้าซื้อ เก้าจุดห้าศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์ ถ้า Breakout แล้ว volume ลด เสี่ยงย่อแรง เป้าหมายระยะกลาง สามถึงหก เดือน สิบเอ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง สิบสามจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์ ถ้าแผน Spin-off เดินหน้าตามกำหนด เป้าหมายระยะยาว หนึ่งถึงสาม ปี สิบห้าถึงสิบแปด ดอลลาร์ขึ้นไป ถ้า CEPU ปรับโครงสร้างเสร็จ หรือ Renewable โตจริง กลยุทธ์แนะนำ หนึ่ง. สะสมในช่วงตัวย่อ หุ้นพลังงานไม่ต้องรีบไล่ราคา สอง. ตั้ง stop loss ชัดเจน ถ้าแผน Reorganize มีปัญหาต้องพร้อมออก สาม. แบ่งขายตามแนวต้าน เมื่อราคาเข้าโซนเป้า ให้ทยอยล็อกกำไร สี่. ติดตามข่าว Reorganize หรือ Spin-off อย่างใกล้ชิด หากแผนล่าช้าจะส่งผล sentiment ที่เป็นลบ ห้า. ดูต้นทุนพลังงานและนโยบายรัฐ เพราะสิ่งเหล่านี้คือตัวกำหนด margin และกำไรสุทธิ หก. จัดพอร์ตให้เหมาะกับความเสี่ยง หุ้น utility เหมาะถือสัดส่วนกลางถึงต่ำ เพื่อถ่วงความผันผวน สรุป CEPU เป็นหุ้นพลังงานพื้นฐานที่มีความเสถียร แต่ตอนนี้กำลังอยู่ในจุดเปลี่ยนจากแผน Reorganize ที่อาจปลดล็อกมูลค่าใหม่ให้ผู้ถือหุ้น ถ้าแผนนี้เดินหน้าได้ดี หุ้นมีโอกาสกลับไปยืนเหนือ สิบห้า ดอลลาร์ได้ภายใน หนึ่งถึงสาม ปี แต่ถ้าเจอความล่าช้า หรือรัฐเข้ามาแทรกแซงทางนโยบาย ความเชื่อมั่นของตลาดอาจหายไปเร็วเช่นกัน สำหรับนักลงทุนสายเน้นพื้นฐาน CEPU อาจเป็นหุ้นปลอดภัยที่มีจุดพลิก แต่ต้องจับตา execution อย่างใกล้ชิดครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์หุ้นเชิงลึกแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหุ้นต้นน้ำ เพื่อไม่พลาดหุ้นพลังงาน หุ้นเทค และหุ้นใหม่ของโลกครับ